เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา
แม่อ้อยค่ะ
น้องเอื้อง มีเรื่องมาเล่าค่ะ เราอยู่ที่ไหนกันตอนนี้แม่
ดงทุเรียนค่ะ
เราอยู่กันที่สวนทุเรียนค่ะ เราอยู่ใต้ต้นเลยนี่
ดกมากด้วย
สวนนี้อยู่ที่ไหนแม่
อยู่ที่จังหวัดตากค่ะพบพระค่ะ ส่วนพี่ชายเราเอง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแม่ ไร่อะไร
ไร่ปฐมเพชรค่ะไร่ทุเรียน
ค่ะ เป็นไร่ทุเรียนนะคะ ไม่ใช่มีแค่ทุเรียนนะคะ แต่ว่าทุเรียนเขาเด่นค่ะที่นี่ <laughs> เป็นไร่ของใครนะ ของลุงพล
ใช่คุณลุงพลดอนกันดาค่ะเป็นเจ้าของไร่นี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะเป็นทุเรียนออร์แกนิก
น้ำแร่ หมอนทอง
ใช้น้ำแร่
เรียน น้ำแร่
ที่น้ำแร่ ทุเรียนชุดนี้นี่จะแก่ตอนประมาณไหนแม่
ปลายเดือนมิถุนาค่ะ
ค่ะ มันไปเดือนมิถุนา ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ อยากจะลองชิมทุเรียนน้ำแร่ก็มากันได้ค่ะ ที่ไร่ปฐมเพชรนะคะ ติดต่อมาได้ค่ะ ที่เราอยู่ตอนนี้นะคะสวนทุเรียนอันนี้เป็นสวนที่ไร่ปฐมเพชรค่ะ
ใช่ค่ะ
เรามาแวะนะคะ เพราะว่าเรามีภารกิจค่ะ ที่จังหวัดตากเราจะไปทำอะไรกันแม่
เราจะไป
บริจาค
เราจะไปมอบห้องน้ำและสิ่งของ
จะช่วย
ให้เด็กนักเรียนค่ะ
ค่ะเราจะไปสร้างห้องสุขานะคะ แล้วก็บริจาคสิ่งของค่ะ ที่โรงเรียนบ้านผากะเจ้อค่ะ ที่จังหวัดตาก เรามาทำบุญกันเป็นโครงการอะไรนะแม่โครงการ
เติมฝันปันรอยยิ้มค่ะ
ค่ะ เป็นโครงการของทางสภาวัฒนธรรมอำเภอสามพรานค่ะ
ค่ะ
ใช่ ซึ่งเราของจินดาก็อยู่ด้วยเนอะ
ค่ะ
มาทำบุญกัน พรุ่งนี้เราจะไปโรงเรียนกัน
ค่ะ
ไป
ไปดูเด็กๆไปดูกิจกรรมว่าเราทำอะไรกันบ้าง เรามาหาทุเรียนสุกกินแต่มันไม่สุก
ซึ่งบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญ ก็แลกไว้
ช่วยเหลือผู้อื่นทั่วไปตั้งมั่นดวงใจว่าจะทำความดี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  ไม่ว่าใครจะเป็นอย่างไรเรานั้นตั้งใจว่าจะทำความดี
เมื่อทางเรานะคะได้เดินทางมาถึงที่โรงเรียนศศช.บ้านผากะเจ้อนะคะ แล้วก็เห็นเด็กๆที่กำลังเข้าแถวเคารพธงชาติกันอยู่ค่ะ กล่าวคำปฏิญาณแล้วก็สวดมนต์ตอนเช้ากันค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะเลิกแถวนะคะ ทางทีมสภาวัฒนธรรมของเรานะคะ ก็ได้เข้าไปร่วมสันทนาการกับเด็กๆค่ะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะ ทั้งทางทีมสภาแล้วก็เด็กๆที่โรงเรียนด้วยค่ะ
1 2 3
ตอนนี้นะคะ คุณครูก็ได้เตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้ถ่ายรูป แล้วก็รับมอบเงินบริจาค อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียน เครื่องใช้ต่างๆนะคะ แล้วก็ห้องสุขาใหม่2ห้องค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ของโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันค่ะ ก็จะมีเป็นนาขั้นบันไดนะคะที่เห็นอยู่นี่ แล้วก็มีเป็นแปลงผักค่ะ แล้วก็มีพวกไม้ผลด้วยค่ะ ซึ่งไม้ผลบางส่วนเนี่ยก็เป็นเราที่เอาไปให้ด้วยค่ะ
หนูอ๋อเราก็นึกว่าใช่
สะพานทิ้งแล้วเพื่อความปลอดภัย
หลังจากทำการมอบของเสร็จนะคะ เราก็มีเลี้ยงอาหารให้เด็กๆ แล้วก็คุณครูบุคลากรทุกๆคนด้วยค่ะ
มาเลยมาเลยมาครับมาเลยนะครับ มาเลยครับมาเลยครับเชิญเลยครับ
หลังจากของคาวนะคะ เราก็มีไอศกรีมเป็นของหวานมาแจกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิราพรชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ เป็นตัวแทนของศิษย์เก่าและนักเรียนศศช.บ้านผากะเจ้อค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะ ที่มาเลี้ยงไอติมและอาหารค่ะ และมามอบอุปกรณ์การเรียนและเครื่องใช้ต่างๆค่ะ พวกหนูสัญญาว่าพวกหนูจะใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ ขอขอบคุณค่ะ น้องๆทุกคนโปรดยืนขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
คุณครู
นิ้วมันไม่ไปแล้วอ่ะ